วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน นับนิ้ว sin cos tan เวลานับให้ใช้มือซ้ายหงายมือ นะเดี๋ยววาดมือก่อน มือซ้าย หงายมือนะหงายมือ วาดมือก่อน อันนี้คือมือซ้าย หงายมือ ซ้ายให้ดูฝั่งซ้าย คอสให้ดูฝั่งขวา 0 30 45 60 90 ตามเสียงอะซ้ายซ้าย คอสขวา รูทเหลือ ส่วน2เสมอ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ซ้าย0พี่ใส่รูท แล้วก็ ส่วน2รอไปก่อน พี่ขอใส่รูทแล้วก็ส่วน2รอไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาหักนิ้วแป๊บหนึ่ง มาเริ่มหักนิ้ว <coughs> ซ้าย0ก่อน0หักนิ้วนะ0หักนิ้วก่อน0นิ้วโป้ง โป้ง มือซ้ายหงายมือนะ0นิ้วโป้ง ซ้ายให้ดูฝั่งซ้าย ซ้ายของนิ้วโป้งอ่ะ เหลือ0นิ้ว เหลือเท่าไหร่ ใส่รูทส่วน2เสมอ เหลือ0 0ส่วนเลขอะไรก็มีค่าเท่ากับ0ต่อมาซ้าย30 30ให้หักนิ้วชี้ ซ้ายให้ดูฝั่งซ้ายซ้ายของนิ้วชี้เหลือ1เหลือ1ใส่1เข้าไป แล้วก็ใส่รูทแล้วก็ส่วน2เสมอ รูท1ก็ได้1แล้วก็ส่วน2คอส30 30ก็นิ้วชี้เหมือนเดิม แต่คอสต้องกลับมาดูฝั่งขวา ตามเสียงนะคอสขวา ขวาของนิ้วชี้เหลือ3เหลือเท่าไหร่เราก็ใส่รูท เหลือ3ใส่รูทแล้วก็ส่วน2เสมอ45นิ้วกลาง cos ให้ดูฝั่ง ขวา ขวาของนิ้วกลางเหลือ 2 เหลือ 2 เหลือเท่าไหร่ใส่ root ส่วน 2 ติดไปอย่างนี้ cos sin 60 หักนิ้วก่อนนะ 60 ให้หักนิ้วนาง sin ตามเสียง sin ก็ต้องดูฝั่งซ้าย ซ้ายของนิ้วนางเหลือ 3 เหลือเท่าไหร่ใส่ root ส่วน 2 เสมอ ต่อมา sin 90 90 ให้หักนิ้วก้อย sin ให้ดูฝั่งซ้าย ซ้ายของนิ้วก้อย เหลือ 4 เหลือ 4 เหลือเท่าไหร่ใส่ root ส่วน 2 เสมอ ทีนี้ ถอด root ออกมาตัดกันเหลือ 1 cos 90 90 เหมือนเดิมนิ้วก้อย แต่ cos ต้องมาดูฝั่งขวา ขวาของนิ้วก้อย เหลือ 0 เหลือเท่าไหร่ใส่ root ส่วน 2 เสมอ เพราะนั้น 0 ส่วนเลขอะไรก็มีค่าเท่ากับ 0 โอเค อันนี้กรณีแค่ 0 ถึง 90 ถึง 90 องศา อันนี้แค่ sin cos ต่อมามาดู tan tan มันคือ root ถ้าเป็นสูตรตรีโกณ tan มันคือ sin ส่วน cos หรือ root ซ้ายส่วน root ขวา root ซ้ายส่วน root ขวา tan 0 เดี๋ยวพี่จะใส่ root บน root ซ้ายส่วน root ขวา เดี๋ยวพี่จะใส่ root บนส่วน root ล่างรอไว้ก่อน 30 tan 45 tan 60 อ่ะ มาเริ่มหักนิ้ว tan 0 0 นิ้วโป้ง ซ้ายเหลือ 0 ขวาของนิ้วโป้งเหลือ 4 0 ส่วนเลขอะไรก็มีค่าเท่ากับ 0 tan 30 30 นิ้วชี้ ซ้ายเหลือ 1 ขวาของนิ้วชี้เหลือ 3 root 1ก็ได้ 1 แล้วก็ส่วนด้วย root 3 tan 45 45 หักนิ้วก่อน นิ้วกลาง ซ้ายเหลือ 2 ขวาเหลือ 2 ตัดตัดกันเหลือ 1นะบนกับล่างเหมือนกัน ต่อมา tan 60 ให้เราหักนิ้วก่อน 60 อ่ะ นิ้วนาง รูทซ้ายส่วนรูทขวา ซ้ายเหลือ 3 ขวาเหลือ 1 ส่วน 1 ไม่ต้องไปเขียนก็ได้ รูท 3 tan 90 90 อ่ะ นิ้วก้อย ซ้ายเหลือ 4 ขวาเหลือไม่เหลือเลยก็เหลือ 0 ส่วน 0 ให้ตอบว่าหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ อันนี้กรณี 0 ถึง 90 ต่อมามาดูกรณีเกิน 90 นะ เกิน 90 เราจะดูจากเส้นองศานี่แหละ วงกลม 1 หน่วย 0 นับทวนเข็มไป 90 180 270 1 รอบก็มี 360 องศา เวลาท่องก็ อ sin tan cos หลักการจำไม่ง่ายก็คือซานตาคลอส จตุภาคที่ 1 หรือ quadrant ที่ 1 quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 3 quadrant ที่ 4 อแปลว่า ทั้งหมด หมายความว่า sin cos แล้วก็ tan ที่ตกอยู่ใน quadrant ที่ 1 อยู่ระหว่าง 0 ถึง 90 สังเกตคำตอบมันจะเป็นเครื่องหมายบวกหมด ก็คือถ้าเขียนเต็มๆก็จะเป็น sin บวก cos บวก tan บวกนะ เราใช้คำว่าอจำง่ายกว่า ต่อมา quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2 อ่ะ sin เป็นเจ้าของ หมายความว่าถ้า sin มาตกอ่ะ เป็นบวก ที่เหลือมาตกติดลบ ถ้าเขียนเต็มๆ sin บวก ที่เหลือเป็นลบ สังเกตนะ เราจะเขียนเฉพาะ ตัวที่มันเป็นบวก เหมือนกัน quadrant ที่ 3 tan เป็นเจ้าของ tan มาตกเป็นบวก ที่เหลือมาตกเป็นลบ quadrant ที่ 4 cos เป็นเจ้าของ cos มาตกเป็นบวก ที่เหลือมาตกติดลบหมด แล้วสังเกตว่า ไอ้ quadrant ที่ 1เนี่ย มันอยู่ระหว่าง 0 ถึง 90 เราสามารถนับนิ้วได้ ถ้ามันตกอยู่ใน quadrant ที่ 2 กับ 3 นะ เราจะใช้มุม 180 อ้างอิง นะอ้างอิงคือระยะห่าง ถ้ามันตกอยู่ใน quadrant ที่ 4 เราจะใช้มุม 360 อ้างอิง เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง อ้างอิงยังไง ตัวอย่าง ไซน์120 120เนี่ย มันตกอยู่ใน quadrant ที่ 2 quadrant ที่2เนี่ย ไซน์เป็นเจ้าของแสดงว่าตัวมันเองมาตกคำตอบต้องเป็นเครื่องหมาย บวกเป็นบวกนะ แล้ว quadrant ที่2เนี่ย ใช้มุม 180 อ้างอิง อ้างอิงคือระยะห่าง เราก็เอามาลบกัน เหลือ 60 60 ไซน์ 60 เราก็นับนิ้วเหมือนเดิม 60 มือซ้ายหงายมือ 60 นิ้วนาง ไซน์ตามเสียงไซน์ซ้ายเหลือ 3 เหลือเท่าไหร่ใส่รูทส่วน 2 เสมอแบบนี้ ต่อมา cos 210 210เนี่ยมันตกอยู่ใน quadrant ที่ 3มันเกิน 180 มาแล้ว นะแต่มันยังไม่ถึง 270 quadrant ที่ 3 เนี่ย tan เป็นเจ้าของ แสดงไอ้ cos มาตกเนี่ยตัวอื่นไปตกก็ต้องติดลบ ลบ cos quadrant ที่ 3 เนี่ยให้ใช้มุม 180 อ้างเหมือนเดิม อ้างคือระยะห่าง ก็เอามาลบกันเอามากตั้งลบน้อยเหมือนเดิม ลบกันก็เหลือ 30 แสดงว่าคำตอบคนนี้ติดลบ เท่ากับลบ แล้วก็นับนิ้ว cos 30 30 ให้หักนิ้ว 30 นิ้วชี้หักนิ้วก่อน cos เลือกดูฝั่งขวา ขวาของนิ้วชี้เหลือ 3 เหลือเท่าไหร่ใส่รูท <coughs> ส่วน 2 เสมอ ต่อมา tan 330 330เนี่ย มันไปตกอยู่ใน quadrant ที่ 4 quadrant ที่ 4 cos เป็นเจ้าของ แสดงว่าไอ้ tan มาตก อยู่ในช่อง cos ก็ต้อง ติดลบ ลบ tan quadrant ที่ 4 พี่โยงไว้ที่กี่องศา พี่โยงไว้ที่ 360 ก็คือใช้ 360 อ้างอิง อ้างอิงคือระยะห่าง ห่างกี่องศาลบกัน 330 หักล้างกับ 360 ก็เหลือ 30 เอามากตั้งลบน้อย คำตอบเหมือนเดิมติดอะไรติดลบ 30 หักนิ้วก่อน 30 นิ้วชี้ แทนเวลานับนิ้วรูทซ้ายส่วนรูทขวา ซ้ายเหลือ 1 รูท 1 ก็ได้ 1 ขวาเหลือ 3 ก็ได้ลบ1ส่วนรูท3ความจริงมันลบ รูท1ส่วนรูทซ้ายส่วนรูทขวารูท1ส่วนรูท3ก็ลบ รูท1ก็ได้1ทีนี้ ถ้าเราไปเจอมุม180กับมุม270ถ้าเจอ180กับ270ให้ดูมุมตรงข้ามแล้วใส่เครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้น180ตรงข้ามมุม180ก็คือมุม0องศา0องศา ดูมุม0แล้วใส่เครื่องหมายลบ ข้อ0นับนิ้วมานะได้ลบ1ถ้าเจอมุม270ให้ดูมุมตรงข้าม270ตรงข้ามก็คือมุม90แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ ติดลบไซน์90ก็ไปนับนิ้วมา โอเค อันนี้ เรื่องการนับนิ้วไซน์ cos tan อันนี้กรณี มุม0ถ้าสมมติ ถ้าเกิน สมมุติถ้าไปเจอ ไซน์420 420 420สังเกตมันเกิน360แล้ว วิธีการ เราก็เอามุม ตั้ง ลบด้วย รอบแรกก่อน1รอบ ก็จะได้ ไซน์60ไซน์60แล้วก็นับนิ้ว60เหมือนเดิม60นิ้วนางไซน์ตามเสียงซ้ายเหลือ3เหลือเท่าไหร่ใส่รูทส่วน2เสมอแบบนี้ อันนี้กรณีเกิน360เราก็ลบออก360ลบไปเรื่อยจนกว่ามันจะน้อยกว่า360โอเค จบนับนิ้วไซน์ cos tan